เออกูต้องพูดลืม
อ้าว
โอ้ย
รอบสอง
สวัสดีครับท่านผู้ชมผม ManToKun นะครับตอนนี้อยู่เกม
เค้ก
Roblox ในแบบที่มีชื่อว่าอะไรครับทุกคน
เอสแคส
เทแทน
<laughs> แต่ละคนคือแบบง่วงนอนมากอ่ะเอาจริงไหม
เดี๋ยว
ไม่ได้ง่วงกูไม่ได้ง่วง
ไม่ได้ง่วง
โอ้ไม่ได้ง่วงเหรอ
ไม่ได้ง่วงไม่ได้ง่วงนะไม่ได้ง่วงนะ
ไม่ง่วงเลยไม่ง่วงเลย
โอเคก็จะมีคนใหม่ครับมาแขกรับเชิญมาอีกคนหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าคุณแจ็คนั้นเขาได้ตายไปแล้วเราเลยทำการ
อ๋อโอเค แล้วนะกินข้าวเหรอ อ๋ออาบน้ำ โอเค
<laughs> หาผู้เข้าร่วมใหม่มาถ้าเอาตามความจริงก็คือคุณแจ็คเล่นไม่ไหวนะครับเจ้าบื้อ
ไข่เจียวอ่ะ กินไข่เจียว
มาเมโลไม่รู้ไปกิน
ถ้าคลิปนี้ทำเวลาไม่ดีเนี่ย
ถ้าอะไร
พ่อผมก็จะมาแล้วเขาก็จะเปิดละครช่องเจ็ดดูซึ่งมันก็แนวโบยๆนะทุกคนจะได้ยินเสียงโดนสั่งโบยนะครับ
สักนิดหนึ่ง
ใช่ถ้าใครอยากได้ยินเสียงโดนสั่งโบยก็ไปดูช่องผมได้นะครับมีอยู่ครับ
มันได้เป็นช่องเหรอวะทั้งช่องแกทั้งช่องฉันก็โดนทั้งคู่อ่ะ
ไอ้ใบ
อุ้ยเนี่ยขับรถมาเนี่ยแล้ว ช่วยบอกในเรื่องให้พี่เอ็กซ์หน่อยครับพี่ใหม่ อุ้ยตกใจ
นะทำอะไรบ้าง
จากเนื้อเรื่องที่แล้ว
อ๋อคลิกขวาเป็นการซูม
ที่เรา
ภาพผมสดขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
ใช้เวลาฤดูร้อนมาตั้งแคมป์
ปรับภาพเท่าไหร่อะ
ผมปรับสุด
อ๋อปรับใหม่
อยู่พัก
เลยผมปรับ
ก่อนโอเค
แล้วเกิด
สุดเลย
สงสารใหม่วะ
ไม่พูดละ ไม่พูดละไปคนเดียวแล้วไปเลยไปดีกว่าไปเลย
ทำไมวะ
ไปไปตากล้องนำหน้าไปตากล้องกันนำหน้าไป
ภาษาอังกฤษ
หลังจากครั้งที่แล้วที่เราหาภูแม็กยังไม่เจอตอนนี้จะต้องหาให้เจอให้ได้แล้วเราก็มีเพื่อนใหม่มา
ภาษาอังกฤษด้วย ใหม่อย่าลืมแผนเรานะใหม่
ฮะ
โอ้เอามีทริค
ทำเหมือนที่นี่เป็นครั้งแรก
อ๋อ
เออมันครั้งแรกของมึงอ่ะ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอะ ท่าเรือ
เฮ้ยพี่มากเปล่า
เฮ้ยแมนจำได้ไหมท่าเรือ
เอ้ยพี่นาคเหรอ
ท่าเรือคืนนั้นน่ะ
เออพี่นาคเหรอวะ เราต้องไปตรงนั้นสินะ
แมนจำได้แมนจำได้ไหมท่าเรือคืนนั้นน่ะแมน
มืดสัตว์
โคตรมืดโอเคเข้าใจความรู้สึกของผมแล้วแหละตอนนั้นอ่ะเข้าใจละ เขาบอกว่าอะไรครับพี่ใหม่
บางทีเนี่ยแกนฟ้าอาจจะอยู่ที่เกาะนั้นก็ได้
สักพักแกน
ก็คือ
โอเค
ฟ้าก็
ปู่นั่นแหละ
รับทราบอุ้ยเสียงเหรอวะ
สักพักคุณปู่ก็ย้ายที่ไป ย้ายที่ไปร้านสมูทตี้
ไม่จบกับสมูทตี้จริงๆกับพูดตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วใหม่เอ้ย
พี่ใบเรืออยู่ไหนอ่ะ
จะรู้ไหมเอง
พี่ว่าใบเรือมัน
ไม่รู้
เอ้า
จะอยู่ไหน
เอ้าหาไม่เจอเลย
กายเจอแล้วเหรอ
ฮะ
นะ
อ่ะหาไม่เจอเลยอยู่ไหนกันนะ
เอ้ยพวกแกแอบเล่นก่อนไหมเนี่ยฮัลโหล
ลองเดินมาทางนี้ดูดีกว่า
พวกแกแอบเล่นก่อนไหมเนี่ยฮัลโหล
หืม
โอ้ว้าวดูนี่สิ
อ้าวเลยนะ เอ้ยเจอแล้ว
โอ้โห
โห
โอ
เฮ้ยไม่
แม่นยำซะจริงเลย
้
ใช่ละมันจะหาอะไรง่ายขนาดนั้นเดี๋ยว
แมปมันเล็กมันใหญ่ขนาดไหนกันเชียววะ
เฮ้ยเดี๋ยวอ่ะ
โอเคโอเค
ไหนกันเชียวแบบ Roblox อะ
อ่า
มาเจอแล้วนี่
ต้องคนที่เก็บอะ
ต้องกด E
เดี๋ยวกด
ต้องคน
ค้างอ่ะ
E กด E
ที่เก็บอะต้องคนที่เก็บคนที่เก็บใส่
อ๋อได้ละ
ว้าว
โอเคลงแล้ว
เจอไปไหนอะ
ลงเรือกัน
ให้คนให้
นั่งเหรอ
สวัสดีครับพี่ใหม่
ตากล้องนั่งหน้าดิตากล้องนั่งหน้า
กล้องอยู่ข้างหน้า
นั่งหน้าอยู่นี่ไงแล้วใครมายืนบังหน้าฉันเนี่ย
ตากล้องตากล้องตากล้องไว้นั่งหน้าตากล้อง
A few moments later.
ลุกไม่ได้ด้วยนะ
ต้องใช้ไม้พายหรือเปล่า
มันต้องนั่งให้ครบคนเว้ย
อ๋อ
เออขี้ขวาซูมได้ป่ะ
ออกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ๋อโอเคนั่งแล้วนั่งแล้ว
อ๋อเนี่ยได้เนาะโอเค
เออ
อ๋อต้องนั่งให้ครบคนด้วยถึงจะไป
นั่งไหนอ่ะ
ใช่
อ๋อข้างหลังนั่งสามคน
ยืนไม่ได้เหรอ
เฮ้ย
ยืนไม่ได้
ใหม่
อ่ะไหนดู
โอ้
พวกเราสองคน
ซิที่เรือออกแล้วมัน
โคตรน่า
อยู่ด้านหน้าใหม่
จะยืนได้ป่าวะ ยืนไม่ได้ด้วย
ใหม่จะไม่ชิงฉันใช่ไหม
ฮะ ไม่อยู่นี่เสมอ
โคตรน่ากลัว
ไม่มีอะไรหรอก
จริงเปล่าผมไม่เชื่อ
คำนี้มาทีไรนี่คือแบบทุกครั้งมันต้องมีเว้ยเอาจริงไหม
หึ ไหน
ใช่
เฮ้ย
อะไร
เดี๋ยวนะวะ
เสียงอะไรอะ
ฝั่งนู้นอะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะเรือดำน้ำ
เฮ้ยอะไรอะ What the
อะไรอะ
เฮ้ย
น้ำ
อะไรอะอู
เรือดำน้ำ
โอ้โหไม่ใช่เรือดำ
โอโรจิมารุ
้
น้ำมันคือตัวอะไรสักอย่างจระเข้หรือตัวอะไร
โอโรจีอะ
เฮ้ยอื้อหือ
เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เรือ
You do not belong here.
เรือดำ น้ำ เรือดำน้ำจากจีน
ก็บ้าแล้วใช่เรือดำน้ำที่ไหนเล่า monster สักอย่างนี่แหละ
มันโอ้ยผมแล้ว
อุ้ยผมอีกแล้ว
อุ้ย ตัวอะไรอะ
เฮ้ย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 ไม่เอา
เฮ้ย
เอาปากมาปากมา
ไม่เอาไม่เอาอย่าอย่า
เออ
เรือแตกเรือแตกโอ้ไม่
อย่า โอ้
เอ้ย
แตกครับจังหวะ
ย
เล็งโง่ๆอย่างนี้แนะนำใส่ออฟตัสเลนติน่าเอ็ก
Ghostbuster
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าขาย
เออ
นี่ก็ขายของอย่างเดียว
ของสิ ขายของเฉยเลย
เฮ้ยพี่หลัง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 
อุ้ยมา
ไม่ตายไม่ตาย
โอ
เรียบร้อย้เรือเราเรียบร้อยเขมือบเรือ
เขมือบเรือ
ไม่นะ Going Merry
เราต้องไปต่อ
เอ้ยอะไรอะ
มาเป็น Star Wars เลยไปฉายกูอะ
อะไรอ่ะคนนอนอยู่ตื่นสิครับ
คนนอนอยู่ก็บ้าตายแล้ว
ดูนี่นะแมน
เฮ้ยอุ้ยเฮ้ยอะไรอะไร
เออ เออ
อะไรอะ
ฮะเกิดอะไรขึ้นวะ
เอ็กไอ้หันโอ้ยเปิดดิ
อ้าวประตูหายเลย
เฮ้ย มันเปิดแล้ว
เปิดจนประตูบั๊กไปเลยอะ
ที่ไหนวะเนี่ย
ยอดเยี่ยม
โรบูท
ที่ไหนวะเนี่ย
หาสักหนึ่งชั่วโมงแล้วกัน
A few moments later.
Don't TRESPASS
Don't trespass เฮ้ยเอา
เฮ้ย
เจอแล้ว
เจอกุญแจ
กุญแจ
เจอกุญแจเฉย
เราเดินอยู่ก็มาเจออย่างนี้
โอ้
โอ
กำลัง
ปาพี่
เคไปไป
จะอ่านอยู่เลยเนี่ย
กลับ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 เฮ้ยขากลับมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยเรือสองละ
จะเลยเฮียอะไร
ตากล้องนำไป
ตากล้องนำตากล้องน
ตากล้องอีกแล้วเหรอ
ตากล้อง เดินนำ
ำนำหน้าเลย
เอ็กนายก็ตากล้องมาด้วยดิ
เออตากล้อง อะไรกูไม่ใช่ตากล้องมึงกับตากล้อง
มึงกับตากล้อง
เล่น
ไม่เห็นตกใจเลย
ไม่มีอะไร
ไอ้
สะดุ้ง
หันลากตกใจหมด
หลงทางว่ะให้ตากล้องนำ
โอ้
ใครจะเปิดประตูพี่ระหว่างใครจะเปิด
ย
ไปตากล้องเชิญ
เอาเปิดละอ่ะ
เทิน
เชิญอินวันนะอ้าวเข้าเลย
เนาะไม่มีอะไร
โอ้รอดตัว
หล่นหล่น
อะไรชิวขนาดนั้นตื่นเต้นหน่อยดิวะ
ไม่ใช่ผมนั่นหนึ่ง
เออ
Act 2 Sequence
ไม่กลัวแล้วคนไม่ดูนะเว้ยกลัวกันหน่อยเร็ว
กลัวอยู่เนี่ย กลัวจะแกนะไม่ได้กลัวอะไร
ผิวปากชิวเลย
น้องไก่น้องไก่ กูใหม่เงียบกริบเลย
ฮะไม่พี่ผมนั่งอมความกลัวไว้อยู่ไง
ไหนกูลองเข้าดูนี่มีอะไรวะจะแค่ได้เจียวไอ้ที่
อ๋อ
โอ
ทางนี้ไม่มีอะไรอะ
้
มืดสัตว์เฮ้ยเขาพัฒนามา มืดกว่าเดิมมากเลย
ทำดีทำดีจริง
กล้องเขา
พี่ผมว่า
คราวนี้ไม่มีอะไรเลยโล่ง
ดีมาก
ไม่ลงกระตูดมึงหรอกแมน
พี่ใหม่อยู่ไหนอะใหม่เราด้วย
ตามพบก่อนตามพบตามพบ
อ๋อเจอแล้ว
ไม่รู้ทาง
เควส
เฮ้ยพี่
มึงดัก
จะไปห้องไฟเลย
ใหม่เก่งโคตรพี่
ไฟชัด
เล่นในการ
มาเร็วมาเร็ว
โอ้ยเป็นว่ารู้ใช่ไหมเนี่ยโอ้ยแอบมาเล่นก่อนชัวร์เลยทั้งนั้นอ่ะจริง
หา ไม่รู้ ก็แค่เบอร์เดิม
ๆอะไรใครเล่นก่อน
โคตรรู้
ผม
แมปมัน
อย่างนี้
ไม่รู้
ก็ถ้ามันเปิดไฟถ้ามันเปิดไฟก่อนเดี๋ยวมันจะไม่เร้าใจไง
ผมเดินตามพี่ใหม่มา ผมเดินตามพี่ใหม่มาไง
เอาเปิดโอ้โหอ๋อเงียบ
ประตูปิดประตูไว้
แล้วไงต่อ exit เหรอ เฮ้ยอะไรวะโอเค
Turn on the power ไม่
ร้อย
ตากล้อง
โอเค
สวิตช์ไฟ
ตากล้องไอ้ต้องให้ตากล้องก่อน
ไปติดแล้ว
ไปตากล้องเชิญ
ไม่ได้ยินเสียงอะไรสักอย่าง
เอาเลยตากล้อง
สว่างขึ้นเยอะเลยอะมาดูดิ
เออสว่างเยอะเฮ้ย
เจอแล้ว
นำเลย
โอ้
อะไรวะ
อะไรอ่ะ กลัวจังเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้
What's that
ใจหน่อยดิ เฮ้ย
อ๋อ
อะไรวะ
เฮ้ย
What is that? The
ตัวอะไร
เกิดอะไรขึ้น
shut that.
อุ้ยเสียงอะไรวะ
Everyone be careful not to step scuffed. We have to go.
อะไรอ่ะ
คืออะไร
We have to go
อู กันด้าเลย
Let's be quiet อ๋อให้เงียบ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 
มันมีตัวอะไรวะ
อุ้ย
ตะกี้ตัวอะไรวะ
Be careful don't step on the glass.
What the microphone?
ต้องทำไงวะ Find a way into
ทำใจ
the lower level อ๋อต้องหาสวิตช์เหรอ
ให้หาทางลง หาทาง ลง
หาทางลงเหรอ
You can add the microphone.
Don't step on the glass.
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
อ่ะเรียบร้อย
แล้ว
เสียงอะไรอ่ะ
มันจะมาหาเว้ย
เสียงอะไร
พี่เดี๋ยววิ่งเรื่อง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยตากล้อง
เงียบพี่เงียบ
ตากล้องไม่ออกไปไหนแล้วตากล้อง
ออกไปดิฉันไม่ออก
มันตากล้องไม่ออกหรอวะคนดูจะได้เห็นไง
อุ้ยโอ้โห
เรียบร้อย
ออกไหมออกไหมอย่างเงี้ยออกไหม
เอาใครไปอ่ะ
ใครแตกใครแตก
ปิด
เมื่อกี้ใครไป
กูเลยแหละ
เอ้าเอ็กตายเหรอ
เต็มหน้ากูเลย
เอ็กไม่
กูออกไปเต็มหน้าเลย
เอ้ยโอ้โหมันอยู่เนี้ยทำไงดีวะ
เดินไปเลยวิ่งลุยเลย
ทำใจ
วิ่งก็บ้าแล้วมันดักอยู่ตรงหน้าตรงนั้นเลยอะ
แล้วกูเกิดอ๋อมีจำกัดชีวิตด้วยแล้วกูเกิดไหนเนี่ย
ขนาดพวกนายยังกลัวแล้วฉันจะคิดว่าฉันจะไม่กลัวเหรอ อุ้ยพี่
อ่ะเดี๋ยวเดินไหมฮะ
ข่าวดี
มัน
อือ
เพื่อนไฟฉายกูบักกูมองไม่เห็นทาง
หน้าโง่มันตาบอด
มันมองไม่เห็นทางเหรอ
อือ
แล้วทำไมมันถึงล่าเอ็กได้อะทั้งนั้น
อือ
มันจะยินเสียงไงคนเหยียบกระจกอ่ะเหยียบเศษกระจก
อ๋อเหยียบแต่กระจก
เออต้องห้ามเหยียบ
งั้นต้องห้ามเหยียบดูดีๆ
ห้ามเหยียบน้ำด้วย อ๋อ <laughs> มีคนเหยียบ
โอ้โหเหยียบมาขนาดนี้
ใครก็ได้มารับกูทีไฟฉายกูบักไว้กูกดไฟฉายไม่ได้
เหยียบมาขนาดนี้
หน้าโง่จริงๆไอ้ผีโง่
เออตาโทฝักยาวจริงเลย
ดูหมิ่นผี
เพื่อน เพื่อนมารับกูทีไฟฉายกูบัก
ใครปิดประตูไอ้สัส แม่งดันกูไปเหยียบแก้วพอดีเลยคุย
ไม่กูไม่เห็นทางกูไม่รู้ต้องเดินไปตรงไหนไง
โอ้โหไอ้
เฮ้ยกระปิดประตูจ้าจ้า
พบเหยียบทุกอันเลยโอ้โหเรียบร้อย
มันจะชีวิตไง
ตาย
พบ
นี่ไง
ไปแล้ว
แล้วพบ
ล่ะ
แล้วพบไปเหยียบทำไมอ่ะ
ตาบอด
เหมือนกัน
ตายเลยเรียบร้อย
ตอนนี้กูกับปีศาจเหมือนกันเลยตาบอด
เอ้าใหม่ก็ตายเหรอเอาใหม่ลองไปฉาย
เฮ้ยมันอยู่กูเห็นมันแล้วมันอยู่ฝั่งขวาเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมใหม่
เห็นปะติดปะ ติดไหม
แล้วละ
เอ้ยแมนเห็นไหมมันอยู่ฝั่งขวามันเดินอยู่
ค่อยๆเดินค่อยๆ โอเคไฟฉายระเบิดแล้ว
มืดตื้อๆเลยมองอะไรไม่เห็นเลยจริงปะ
เฮ้ยระวังนะพบมันเดินไปฝั่งขวามือตะกี้
ผมเหยียบอีกแล้ว
พุ่งมาแล้วพุ่งมาแล้ววิ่งพุ่งมาแล้ว
โอเคอุ้ยเชี่ย
โอ้โหรอบมันตรงนี้
แย่แล้ว
ผมเหยียบแกล้งอ่ะฮัลโหล
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะตีตี
อยู่ไหนกันนะฉันยังอยู่ที่จุดเกิดอยู่เลย
อยู่ในใจคุณ มันอยู่ตรงไหนอ่ะเอานี่เดินตามมาเดินตามมา
อยู่ที่จุดเกิดอ่ะ
ตามมาตามมา
โอ้โหเหยียบอีกแล้ว
เอาเอ็กเหยียบใส่กระจกแล้ว
โอ้โห
เรียบร้อย
มาแล้วมาแล้วโอ้
แมนตูน
โอ้เต็มหน้ากูเลย
โดน
มองไม่เห็นเว้ย
A few moments later.
ไปต่อเลยนะ
ฮะ
ไปต่อเลย
แล้วพบไปต่อพวกฉันจะไปไหนไม่ได้เลยเนี่ย
ไปได้
อุ้ยจะดู
อ๋อนี่ไง
เอาสแกนเหรอโอเค โคตรไกลอ่ะ
เอ๊ะ
โคตรไกลอ่ะ
อ่า
เอ้าอะไรวะ
มันเล่นเป็นทีมได้คนผ่านคนหนึ่งก็ผ่านหมด
ทับตีเลย เออ
เอามา
ตัว
อุ้ย
โอเคถ้างั้นก็สวย
อ่า
มีไฟฉายขึ้นยัง
ไม่ได้ไฟฉายก็ไม่มาอยู่ดี
ไม่ได้ไฟฉายไม่มาคือมันไฟฉายมันดับทั้งเกมเลยไฟฉาย
ผ่านงี้เหรอ
ต้องให้ตากล้องนำต้องให้ตากล้องนำมันมีอันอยู่
ถ้าตายไปแล้ว
แต่ก็ไม่มีไฟฉาย
ไปสอง
ก็คือต้อง
เดี๋ยวเอาไว้ฉายให้
ให้สองให้
คนที่มีไฟฉายคนหนึ่งอะเดินเดินเดินนำไปกับตากล้องอ่ะสองคน
เอาไหม
คนหนึ่งถือไฟฉายคนหนึ่งตากล้องอ่ะเดินเดิน
ลำบาก
แต่กล้องใช้
คู่กัน
แท้
ไฟฉายพอกล้องใช้ไฟฉายไม่ได้ What the fuck
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรหรอก
โอ้ยเหี้ย
อุ้ยอะไร
<laughs> ไฟแตก
สะดุ้งสัตว์ นี่สะดุ้ง
บั๊กต้องเข้าใจครับเพราะว่าเนื่องจากว่าแบบนี้มันเป็น
สะดุ้งจริงก็ล่ะ
ไม่ใช่ไฟฉายดับ
เบต้า โอ้
ต้องแจ้งไฟฉายใช้ได้
อะไรอ่ะ ไปฉายใช้งานไม่ได้
ไฟดับแล้วอะไรกัน
หมดแล้ว
ไฟฉายใช้ไม่ได้เหรอ
ร้อย
โอเคทีนี้ทุกคนใช้ไฟฉายไม่
เราต้องไปต่อ
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
ได้แล้ว
จบเกมว่าปิด part
ต้น
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อ้าวไปไง
ประตู
puzzle
เฮ้ย puzzle อ่ะ พี่มาแต่ผมรู้สึกว่าผมยืนฝั่งท้ายให้
โอ้โห my god
ไปกลับประจำอยู่ฝั่งขวาพี่
เปิดมาเต็มจอแน่เหี้ยกูว่า ไหนมีแค่ไหนกันเชียววะ
อย่านะครับอย่านะครับหรือ
มันต้องกี่เลขถามงี้ดีกว่า
อย่านะครับจับหน้าหน่อยรูปหน้า
รูปหน้านะ
พี่ไม่แก
รูปหน้า รูปหน้า
สาม
จำไอ้ที่มันเรืองแสงได้ไหม
หนึ่ง
เปิด
สอง
สองตรงกลางสามโอเค
สาม แล้วมีต่อ
หนึ่ง
สู้ๆทุกคน กูเกลียด puzzle
จำไม่ดี
หนึ่งสอง สาม
เดี๋ยวกดตรงนี้ให้
ไม่เห็นว่ะ
หนึ่ง สอง ตรงนู้น
ขวาล่างขวาล่าง
โอเค
สาม
เมื่อกี้จะวิ่งไปกดนะมันกดไม่ได้ต้อง
ต่อไปก็
ขึ้นชน
หนึ่ง
หามุม
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
หนึ่ง
ให้การกดแล้วกัน
สอง
สองสามอีกทีนึง
สาม ทีหนึ่งทีสุดท้าย
สี่โอเค
มีต่อมีต่อ
มีกี่ครั้งวะเนี่ย
หนึ่ง
ซ้ายล่างหนึ่ง
สอง
สอง
สองสามสี่ ห้า
หนึ่ง
หนึ่ง
สองกลางขวา หนึ่ง
หามุมเปิดโอเคเปิดละ
ของผมอันนี้บนสอง
เปิดเลย บนสอง
หนึ่ง
อ่า
สอง ต่อไปอะไรอีก
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ไม่ทำอะไรละเอียดนั่งดู
ขวา
นั่งดูแล้วกัน
นี่
ช่วยกันจำไงช่วยกันจำ
กลางบน อ่ะ
โอ้ เริ่มเลยไงต่อวะอันนี้อะด้านล่าง
ขวาล่างก่อนพี่
อ่า
อันล่างก่อน หนึ่ง
ขวาล่าง สอง
สอง
ของผม
สาม
สามแล้วก็ฝั่งนู้นอะตรงไหนผมก็ไม่รู้น่าจะเป็นบน
นี่อ่ะ
บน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 
แล้วก็ของผมอันล่าง
ล่างล่างปึ๊บโอเค
เป๊ะ
ไปทานหนึ่ง
เปิดแล้วยัง
มาแล้ว
เฮ้ย ตายแล้ว
ทีมจวนเริ่มใหม่
พี่
ภาคที่หนึ่งเริ่มใหม่เลยนะ
เดาไหม
อันกลางว่าเอาซ้าย
เออกลาง
ซ้ายกลาง
ถึงชีวิตว่ะ
โอ้ย
สายกลางอะ
อยากให้ช่วยก็บอกนะ
โอ้ยผิด
โอเคเรียบร้อยเริ่มใหม่โชคดี
ไอ้สัตว์เอ้ย
อุ้ยติดอ่ะ
ทุกคนถอยออกมาเราจะอัดวิดีโอไว้
2,000 years later.
ขวาล่าง
ดีนะทำไมยังไม่กดเมื่อกี้
อ่า
ก็สายล่าง
ซ้ายล่าง
ซ้ายล่างแล้วขวาล่าง
เอาผมหมดแค่นี้ละ
ขวาล่างสองที
ขวาล่าง
ขวาล่างสอง
ก็ขวาล่างอีกทีหนึ่ง หมดแล้วมั้ง ใช่ไหม
เอ้
เออหมดแล้ว
โอ้ หมดแล้ว
อ่า
อัดคลิปเอามาโถ
หมดสักที อัดไว้เดี๋ยวเชิญก็ตัด
อะไรก็บอกเขาไปเลยว่าเราอัดวิดีโอไว้มันก็ต้องมีบ้างอะไรเงี้ย
เฮ้ย
<laughs>
วนอย่างนี้มา1 ชั่วโมงจะชั่วโมงแล้ว
ไป ออกไปจากที่นี่ได้ละ อ้าวมองอะไรไม่เห็นเลย
รอก่อนรอก่อน
นั่นน่ะสิ